เนี่ย เอาน้อยให้จักบาทก่อน
ขอบคุณมากครับ
น้อยนี่รูดศูนย์ครับเอาไหมเอาไหม
หน่อยรูดศูนย์ครับรูดศูนย์
ลงลงลง ไทยเขาแห่งทาแหละเด้แต่ว่างวดนี้ก็คิดว่าก็น่าจะกลับมาอยู่เพราะว่า ช่วงนี้ก็จะเหลือแต่คนที่ยังเชื่อมั่นในเราเราก็จะให้อยู่ดอกคือยังช่วงศูนย์มันหลุดมันกระดังแห้งจำไม่ว่าคันงวดไหนดังคักๆอ่ะไม่ต้องไปเรียนเยอะหรอกครับพี่น้องมันบ่เข้าดอก เขาบ่กล้าให้เข้าดอก แต่งวดนั้นก็ฟันแม่นเด้พี่ให้แปดครั้งแปดเนาะมันมีจักตัว
ขังแปดเลย
แปดโคตรพ่อบอกว่า อ่ะเดี๋ยวก็จะพาไหว้ปูนะครับเว่าหยังก็บ่ได้ยินมันสิพ่อไปน้ำหมอลำเหมือนนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวพาไหว้ปูซะเนาะ
นะครับเป็นนั้นว่านะครับฝัน
จบ
ว่าศูนย์ห้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยกขึ้นมาด่า ว่าง่ายๆคือมาด่าเมียเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์เนื้อกายะ
ชุดเต็ม เดี๋ยวตั้งชื่อให้
วาจา จิตตัง อาหังวันทา อนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อาหังวันทา อนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อาหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อาหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
องค์ดำแสนสิริจันทานคราช
องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตตัญจะ
เมตตัญจะ
มหาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
ขันธปริตัง
ขันธปริตัง
บอกชื่อนามสกุลมาเลยพี่ขอออกพรวันนี้ขอออกเงาๆจังหน่อยนะครับเด้อ
ขอพรครับมาเด้ อ FC ทางช่องเรา ขอเอาครับ
ไปถามยังเลยเนาะ เนี่ย เอาน้อยให้จักบาทก่อน
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวรอฮานอยนะครับทุกคน
หน่อยนะครับเด้
เอาน้อยจักบาทเดี๋ยวได้ก่อน
อ หน่อยเข้าไหมมัน
ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ได้ดูเลยผม
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
โอ้
น้อยน้อยเม็ดเดียวน้อยนี่รูดซีครับ
นอยรูดสี่
เม็ดเดียวนี่4224
เม็ดเดียว4224
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
เอาใหม่ครับเอาใหม่
7537ครับ
เดี๋ยวเอาไหมครับลง
เอาใหม่นะครับเอาใหม่นะ
น้อยนี่รูดศูนย์ครับเอาไหมเอาไหม
หน่อยรูดศูนย์ครับรูดศูนย์เด้อ
ลงลงลง ลงมือครับเม็ดเดียวนี่0770
เม็ดเดียว0770
ตัวเจาะนะครับมี02
ตัวเจาะ02
27
27
แล้วก็04ครับ
04
07 02 27แล้วก็04นะครับหน่อย เม็ดเดียวคือ0770 3ตัวคือ072กับ074นะครับ
072 074 3ตัวมี072กับ074ครับ
เนี่ยครับ เด้อ
ฮานอยนะครับวันที่
น้อยเด้อครับเด้อบัดนี้เบิดแล้วเนาะเอาถามนะครับงวดนี้ก็มัก
14 มีนาคม 2567นะครับ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะ
90 เด้อพี่น้องครับ 80มักซ้ำนี่แหละ อันคนที่ถือซื้อตัวเดียวก็ถือครับ คนที่ถือคนบ่ถืออาจารย์ให้เข้ามาไหนก็ซื้อบ่ถือกับมีนะครับ งวด979เขาถือกันเหมือนบ้านเหมือนเมืองคุณลังคนบ่ถือกับมีนั่งอยู่นี่ งวดไหนว่าเขากูซื้อทุกตัวนี่ งวดไหนเขากูว่าเอา ท่านนี่มาเก็บตัวเดี๋ยวจะเปิดดวงให้นะครับเด้อพนมมือตั้งจิตตั้งใจแล้วก็ขอพรรับตานะเด้อ ปริตวานะเมตังสัพเมตาปะทันตาวิจิตจิตตาปริตังมนันตุสักเคกาเมจะรูเปกิริสิขะลาตเตจะตะลิเทวิมาเนอีเประเทจะขาเมตรุวนะคานีเคหะวันตุมิเกเตภุมาจยันตุเรวาชละทละวิสเมยะขะคันธปนาคาติทันตาสติเกยังมุนิวระวจนังสารโวเมสุนันตุธัมมโสนกาโรยมทัตตาธัมมโสนกาโรยมทัตตาธัมมโสนกาโรยมทัตตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโตเรมิโตทิพะจักขุงวิโสรายิ เมตัจจะมหาลาโภวิโยนาคะขันธปริตัง นะมะสุวิมาตินะมะสุวิมาตินะมะสุวิมาติ นะบัดนี้นี่เฮากะลุกมาเบิกเนตรได้เลยครับพอหัวเสร็จแล้วก็ย่างออกไปเลยๆไปถ่ายรูปเหมือนจังว่าตั้งแถวถ่ายรูปเด้อ
ลุกขึ้นแล้วก็เข้าไปนี่เลยครับ
มีลอตเตอรี่กับเป๋าเก่าขึ้นมาได้เลยครับ
หน้ากระดานเข้าไปเลยครับ
แก่บนครับ เด็กๆยังไม่แก่บนน้ำกันนะพี่น้อง มาก่อนหมอลำ
อยากมาเบิ่งหมอลำพอพามาแล้วว่ามันหลาย มาลูกมา มาย่างออก
นี่ฮะ วันนี้ถือว่าลูกศิษย์มาเยอะนะครับ ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้เนาะ อีกอย่างหนึ่งมีหมอลำด้วยนะครับ วันนี้ก็เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะฮะ เข้าไปเลยครับกระจายหน้ากระดานไปเลยครับ ฮะ
ไม่ได้ยินไงให้มาดู
นี่ฮะแนวทางฮานอยวันนี้นะครับ รูดศูนย์นะครับผม 02 27 04 เม็ดเดียว 70 0770 นะครับ เม็ดเดียว 3 ตัวมี 072 074 นะครับผม ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะรัฐบาลเวียดนามนะครับ ยังไงก็ เนาะ เผื่อใครชอบนะครับใครชอบก็ซื้อตามได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ครับขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ สาธุสาธุสาธุ
เออแม่ทัดพาไป
ช่วงนี้มันโดนปิดกั้นคนไม่ค่อยดูเนาะเดี๋ยวนัดวันที่ 18 19เดี๋ยวเอาช่องหลักมาไลฟ์นะ